จะกลับไปคุยทั้งอำเภอ ถ้าเกิดว่าเธอนั้นยังไม่สนใจเรา จะกลับไปคุยกับเขาจะลบไปหาเด็กเก่าจะเจ้าชู้เหมือนเดิม
เธอก็มีคนของเธอเราก็อยากจะมีเธอไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอคิดยังไง เธอก็มีคนของเธอเราก็อยากจะมี
สวัสดีค่ะทุกคนเย่วันนี้นะคะพบกับใหม่อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำตามของเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ให้ใหม่ด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ 5 ไลค์ถึงเอากี่ไลค์ดี5ไลค์นะคะจะมาทำอีกนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะใหม่จะมา โทรหาคนดูนะคะซึ่งใหม่จะอ่านหน้าจอด้วยแต่ประเด็นคือใหม่จะบันทึกเสียงอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าอ่านหน้าจอเนี่ยเสียงมันจะไม่เข้าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องแก้ปัญหายังไงนะคะก็แต่เราจะอ่านหน้าจอนะคะแล้วก็จะขึ้นรูปภาพเพื่อนๆไว้นะคะตรงไหนสักที่ที่อยากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาโทรหาเพื่อนๆทางใน LINE นะคะก็เป็น LINE ID ตามที่เราขึ้นในทุกคนนะคะก็คือ MAIKEY1415 นะคะซึ่ง ก็สามารถแอดมาได้นะคะแอดมาคุยเล่นได้ทักเฟซมาได้เหมือนกันนะคะส่วนเฟซก็เดี๋ยวให้ดูเลยละกันนะคะก็รับแอดเมนต์โปรไฟล์นะคะส่วนมากคนที่แอดมาเนี่ย จะแอดมาอย่างเดียวคือไม่ได้เมนตรงโปรไฟล์นะคะหรือทักแชทก็ได้แต่ทักแชทใหม่ก็ให้ทุกคนไปเมนในโปรไฟล์เหมือนเดิมเพราะว่ามันจะไปรับแอดตรงนี้ทีเดียวเลย อ่านเสียง น้องคนนี้ น้องพลอยมั้ง พลอยไม่รับขออนุญาตตัดสายแล้วกันนะคะเรามาโทรกันนะคะชื่อเล็กเนาะคนนี้ ถามว่าอะไรดีอะ คนที่สองก็น่าจะยังไม่รับนะคะ3 คนแล้วยังไม่รับ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปูนิ่มค่ะ
ปูนิ่มเหรอ
ค่ะ
ปูนิ่มว่างเปิดกล้องไหมคะ
ยังไม่ว่างค่ะ
อ๋ออยู่ปออะไรคะ
กำลังจะขึ้นม.2ค่ะ
อ๋อนั้นก็รุ่นเดียวกันสิ ใช่ไหมเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
สระแก้วค่ะ
อ๋อสระแก้ว ชอบคลิปไหนใน YouTube ของเราอะ
ชอบคลิปค่ะ
คลิปทุกคลิปเลยเหรอ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ใหม่น่ารัก
เอ้ยพี่ใหม่เหรอเรารุ่นเดียวกัน ถ้างั้นอะ
ค่ะ
โอเคงั้นไปแล้วนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เออคนแรก คือเขารุ่นเดียวกันทำไมเขาต้องเรียกเราว่าพี่อะ คือทุกคนมากินในอ่านหน้าจอแล้วมันเด้งหลุดตอนไหนไม่รู้อะ อ้าวคนนี้ไม่รับสาย เขาตัดสายเราทิ้งไม่ทุกคนคือมากินเนี่ยอ่านหน้าจอใช่ป่ะแล้วมันเด้งหลุด อะน้องปูนิ่ม <laughs> ก็เลยไม่ได้ขึ้นกล้องนะคะโทรคนอื่นต่อนะคะก็ต้องขอโทษปูนิ่มนะคะ คนนี้หลุดอีกนี่น่าจะจบเลยนะ ร้อน คนนี้ก็ยังไม่รับเลยอ่ะ ขอตัดสายละค่ะโปรไฟล์มาก ร้อนมากเลย เกฟก็ยังไม่รับป่ะทุกคนทำไมไม่มีใครรับสายเราเลย
ทำไมไม่มีใครรับเราเลยอะ
โทรเยอะแล้วนะ น้องคะน้องคะน้องนอนไม่รับ อ้าว ตัวจริงปะคะแล้วตัดสาย ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นหรือชื่อจริงคะ
ชื่อเล่นก็พอ
ชื่อแพรวาค่ะ
แพรวาอยู่ปออะไรคะ
ขึ้นป.6 ค่ะ
อ๋ออยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเพชรบุรี
โอ้เพชรบุรีไว้เดี๋ยวไปชะอำเดี๋ยวบอกแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> บ๊ายบายอ่ะเปิดกล้องไหมเปิดกล้องไหม
บายค่ะ
เปิดกล้องกันไหม คะ
ก็ได้ค่ะ
มา ร้อนมากโทรหาไม่มีใครรับสายเลยอ่ะ โอ้กล้องคนหลอก โอเค ผมสั้นเหมือนกันเลยนี่อัดคลิปอยู่ <laughs> โอเคไว้ไปดูในคลิปแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ร้อนมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนสค่ะ
อ๋ออยู่มอะไรคะ
อุ๊ย ตื่นเต้นคืน
<laughs> อยู่มอะไร
ขึ้นม .1 ค่ะ
อ๋อมหนึ่ง
ขึ้นม.1
จังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ ตำบลไหนอะ
ตำบลนายังกัก
อ๋อไม่รู้จัก <laughs> อยู่เคยไปโศกปลาดุกหรือหนองบัวระเวมันเขาเรียกว่าอะไรนะตำบลอะไรนะ โศกปลาดุก
หนองบัวระเวเคยไปเคยไปเคยไป
นั่นแหละบ้านปู่พี่
จริงอ่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะ มันอ่านหน้าจอไม่ได้อะ แล้วมีอะไรจะฝากถึงคนดูไหมคะ
ก็ฝากติดตามช่อง Kimmy Candy Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องพี่ใหม่ด้วยค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายเปิดกล้องไหม
บ๊ายบาย
เปิดกล้องไหม
ค่ะ ไม่เปิดอ่ะ
ไม่เปิดอะอายโอเคค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
จุ๊บ <laughs> เขิน
คือก็ต้องขอโทษหลายๆคนนะคะที่ คือเราอ่านหน้าจอทุกรอบนะคะแต่มัน บางทีเราอาจจะขึ้นนะคะบางทีเราอาจจะไม่ขึ้นเพราะว่าบางทีน่ะเราอ่านหน้าจอทุกรอบเว้ยแต่มันตัดให้เราเองอะเราไม่เข้าใจมันเป็นอะไร
มาโทรหาคนนี้แล้วกันชื่อซาตังนะคะซาตังโทรศัพท์ นั้นเราไม่เอาฟิลเตอร์ก็ได้ค่ะฟิลเตอร์ ร้อนมาก อุ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เชอปางค่ะ
โอ้ย ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
แก้วค่ะ
<laughs> อัดคลิปอยู่นะเดี๋ยวไปดูด้วยนะคะ ฮะ อะไรนะ อัดคลิปอยู่อย่าลืมไปดูด้วยนะคะ โอเค อยู่จังหวัดอะไรคะ เชอปางอยู่จังหวัดอะไร
ค่ะ
อะไรนะ อ๋อฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคงั้นไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย คือทุกคน คือน่าจะเป็นที่เน็ตนะคะไม่รู้ว่าเน็ตเราหรือเน็ตเขานะมันไม่ได้ยินเสียงเลยก็ต้อง อ๋อค่ะอ๋อค่ะ เอยโนะนะคะมาโนะโนะกันดีกว่า เขาไม่รับสายฉัน น้องไม่รับสายพี่แต่น้องมาบอกว่าคิดถึงพี่มันเป็นอะไรตอนนี้ผ่านไป15 นาทีแล้วก็ได้ ไม่กี่คนเองแล้วก็ตอนนี้แบตกล้องเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเราก็จะพยายาม หาคนที่ใช่นะคะ อันนี้ชื่ออิฟ เอโลเอโลเอโลรับสายฉันทีเอโลเอโลน้องเอ๋ยโนะพอดไปแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อเอ๋ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อยู่มอะไรคะปมอะไรคะ
อยู่กำลังจะขึ้นป.5 ค่ะ
อ๋อ ร้อนมากโหไม่ได้รับสายเมื่อกี้นี้แต่รอดูในคลิปนะแบบ พลาดไปแล้วอะ อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นเว้าอีสานให้ฟังหน่อย
ไม่กล้าอายค่ะ
โอ้ เราพูด พี่ก็พูดเป็นนะอีสาน
อ๋อค่ะ
อีสานพูดแล้ว <laughs> มีอะไรจะฝากถึงคนดูไหมคะ
ก็ ช่วยไปกดติดตาม TikTok นะคะ แล้วก็กดติดตามพี่ใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะ TikTok ชื่อว่าอะไรเอ่ย
เอยโนะค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ล่าสุดคือ <sighs> มันที่อ่านหน้าจอหลุดอีกแล้ว มันเป็นอะไรมากมายอะกับการอ่านหน้าจอเนี้ย
ว่าไง
จิ๋ว อยู่ไหน
จ๋า อยู่บ้าน
จิ๋ว จิ๋ว
ว่า
จิ๋วได้ยินไหม จิ๋ว
ได้ยิน
ได้ยินไหม จิ๋ว
ได้ยิน
จิ๋วทำไมไม่พูดวะ
อีสัตว์กูบอกได้ยิน
ทำไมไม่พูดวะจิ๋ว
มึงอะได้ยินกูไหม
จิ๋ว ทำไมไม่พูดวะรับสายแต่ไม่ถูก
ไม่เฮียกูวางสายแล้ว
ทำไมรับสายแต่ไม่พูดอ่ะจิ๋ว จิ๋ว
ป่วยกูได้ยิน
<laughs> แต่เราสวยมากมากเลย มึงทำโทรศัพท์กูค้าง เฮ้ยทำไมโทรศัพท์เราค้างอะ
เหลือเวลาอีกวันเดียว
เดี๋ยวสักครู่ คุยกับมึงแล้วโทรศัพท์ค้างเลย คุยกับใครไม่เคยค้างอะ จิ๋ว โอ้คุยกับมันโทรศัพท์ค้างนะคะทุกคนเดี๋ยวลอง ไปพูดกันใหม่ โอ้ดูเหงื่อดิ ทุกคนดูเหงื่อ โอ๊ยแสบตา
อะไร
ดูป่ะล่ะว่ากูโทรมาทำไม
ทำไม
แค่ดำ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 
เอาจริง
ก็อัดคลิปโทรหาน้องๆกันนะพี่ๆน้องๆคิดถึงก็โทรหา
แล้วมึงอ่านทำเหี้ยอะไร
ไม่กูตัดตอนที่มึงพูดไปเมื่อกี้นี้แล้ว
ตอนหน้ากูไว้อ้อมดูไอ้สัส
กูตัดแล้วอันนี้กูอัดใหม่อีกรอบนึง
อย่าเพิ่งไปกดผิดนะอย่า เฮ้ย ปิดก่อน
<laughs> ไม่ต้องปิดกล้องทำไม เขาเห็นกันตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว
มั่ว
ปิดตอนแรก
ของกูแบบยาวมาก
เออทำไมยาวจังวะ แค่นี้เอง
ก็ยาวจริงไม่ได้ตั้ง
เราเท่านี้เอง เท่านี้
ดูน้ำมา
หน้ามาน้ำหมอ เออเดี๋ยวไปโทรต่อเดี๋ยวโทรค่ะ
แล้วแต่น้ำทำไมน้ำมากูมายาวนอนมันจะเปิด
ดีแต่สวยๆนี่ จะไปโทรหาน้องๆก่อนเดี๋ยวโทรกลับไปใหม่
บ๊ายบายจุ๊บ
เจอกันใน YouTube โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราใช้โทรศัพท์อัดนะคะเนื่องจากว่าแบตกล้องได้หมดนะคะซึ่งเราไม่รู้ว่าที่อัดตอนหลังเนี่ย กล้องคลิปมันแบตกล้องคือแบตมันหมดแล้วใช่ป่ะแล้วมันก็แบบ ดับไปเลยเว้ยแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะบันทึกคลิปให้เราไหมนะคะซึ่ง ถ้ามันไม่บันทึกก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะที่โทรตอนหลัง แล้วทุกคนไม่ได้อยู่ในคลิปซึ่งร้อนมาก ตอนนี้เราใช้โทรศัพท์อัดนะคะก็นี่แบตกล้องชาร์จอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับ EP นี้อาจจะแบบเกิดข้อผิดพลาดเยอะอยู่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรก็อยากให้มี EP 2 นะคะก็ทักไลน์เรามาหรือทักเฟซมาก็ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย